แพทย์จากโรงพยาบาลม.หาดใหญ่ค่ะก็ระบุว่าสถานการณ์หมอกควันที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างขณะนี้นะคะยังไม่พบค่ะว่ามีผู้ป่วยที่
อืม
เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลมอ.เนี่ยเพิ่มสูงขึ้นกว่าปกติก็จะมีแค่ผู้ป่วยธรรมดาทั่วไปนะคะที่เป็นผู้ป่วยในระดับปกติไม่ถึงขั้นกับรุนแรงมากนักนะคะแต่ว่าทางคุณหมอเองก็ยังบอกค่ะว่ายังคงเน้นย้ำนะคะว่าให้ผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงเนี่ยงดกิจกรรมกลางแจ้งแล้วก็ควรจะสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกจากบ้านนะคะ
ค่ะ อืม อา ค่ะ
ซึ่งจากวิกฤตการณ์หมอกควันรอบใหม่ที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 3 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะจนกระทั่งถึงวันนี้เนี่ยทำให้เมืองหาดใหญ่และก็หลายจังหวัดภาคใต้ตอนล่างได้รับผลกระทบอย่างหนักจากปริมาณหมอกควันโดยในพื้นที่ที่มีค่าความเข้มข้นของฝุ่นละอองอย่างสูงสุดเนี่ยนะคะ
อา
อยู่ที่ประมาณ 170 ไมโครกรัม
ค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นค่าที่สูงมากนอกจากนี้นะคะทางด้านของรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงมนทิราตันธนุชนะคะรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลสงขลานครินทร์มอ.หาดใหญ่นี่แหละค่ะก็บอกว่าสำหรับสถานการณ์ดังกล่าวสามารถส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนโดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจแต่ถ้ากล่าวถึงปริมาณผู้ป่วยที่เป็นโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจที่มาเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ก็พบว่าไม่ได้มีปริมาณเพิ่มขึ้นมากนักนะคะเนื่องจากว่าประชาชนทั่วไปที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีอาจจะมีปัญหาเรื่องของการระคายเคืองหรือไอเพียงเล็กน้อยเท่านั้นไม่ถึงขั้นกับต้องเข้ามารับการรักษาที่โรงพยาบาลหรือว่าเข้ามาพบแพทย์
อา ค่ะ
ส่วนประชาชนกลุ่มเสี่ยงที่มีโรคประจำตัวที่ต้องมาพบแพทย์เป็นประจำหรือเป็นระยะระยะส่วนมากก็จะเป็นผู้ป่วยและก็ญาติเนี่ยนะคะก็จะแนะนำวิธีการดูแลกันด้วยตัวเองอยู่แล้วหรือว่าทำตามคำแนะนำของแพทย์อยู่แล้วหรือว่าหากเกิดอาการเจ็บป่วยส่วนมากประชาชนเองก็จะเข้ารับการรักษาที่ศูนย์บริการสุขภาพใกล้บ้านทำให้จำนวนของผู้ป่วย
อืม
ที่มาเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลม.หาดใหญ่ก็ไม่ได้เพิ่มสูงขึ้นนะคะซึ่งตัวเลขก็ยังคงปกตินี่ก็เป็นสภาพอากาศคุณผู้ชมคะที่ปกคลุมไปด้วยหมอกนะคะในพื้นที่ตัวเมืองหาดใหญ่เมื่อช่วงสายๆที่ผู้สื่อข่าวของเราลงไปเก็บภาพมุมสูงมาให้ได้ชมกันเดี๋ยวมีเสียงให้สัมภาษณ์ของทางรองผู้อำนวยการมอ.นะคะที่ให้สัมภาษณ์ถึงจำนวนและก็ปริมาณของผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาค่ะ
ค่ะอืม ใช่ ค่ะ ค่ะ
เทียบกับเมื่อวานวันนี้ก็ดูจะน้อยลงนะคะแต่ถ้าถามเรื่องปริมาณคนไข้เนี่ย สำหรับโรงพยาบาลสงขลานครินทร์นะคะเราก็มีความเป็นห่วงสำหรับ กลุ่มประชากรคนไข้ที่อาจจะมีความเจ็บป่วยเพิ่มมากขึ้นในช่วงกรณีที่อากาศเป็นแบบนี้นะคะ จำนวนคนไข้สำหรับสงขลานครินทร์ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 5 ตุลาเนี่ยไม่ได้มีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนนะคะสำหรับคนไข้ที่เป็นโรคปอดค่ะแต่ว่ายังไงก็ตามคนไข้ที่ได้รับผลกระทบจากหมอกควันไม่ได้แปลว่าเขาจำเป็นจะต้องมาโรงพยาบาลเพราะว่าบางกลุ่มเขาก็ไอเล็กน้อยเขาก็ไม่ได้มาโรงพยาบาลเพราะฉะนั้นการที่เราจะมาดูจำนวนตัวเลขแล้วก็บอกว่ามีผลกระทบหรือเปล่าคงจะ ได้ส่วนหนึ่งนะคะไม่ชัดเจนนะคะค่ะก็เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วนะคะว่าในสถานการณ์ที่หายใจไม่ค่อยสะดวกแบบนี้เนี่ยก็ต้องพยายามอย่าออกไปในที่กลางแจ้งนะคะหรือว่าถ้าจะทำกิจกรรมก็ต้องระมัดระวังตัวการใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งในกรณีในการกรอง ฝุ่นควันที่มีอนุภาคประมาณ10ไมครอนได้กิจกรรมกลางแจ้งในช่วงนี้ก็ควรจะงดนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำบ่อยๆนะคะ ในกรณีคนไข้ที่มีโรคประจำตัวก็ต้องหมั่นสังเกตตัวเองว่าถ้ามีอาการผิดปกติอาจจะต้องรีบมาหา คุณหมอหน่อยเพราะว่าช่วงนี้อากาศไม่ดีนะคะแล้วก็เวลามันเกิด ปัญหาขึ้นมาเนี่ยอาจจะรุนแรงได้นะคะก็ฝากสำหรับ ผู้ป่วยนะคะว่าต้องดูแลตัวเองดีๆยังไงก็ตามโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ก็มีความพร้อมในการดูแลผู้ป่วยนะคะถ้ามีปัญหาอะไรก็เชิญได้ค่ะ
ค่ะนั่นก็เป็นความห่วงใยนะคะจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเลยนะคะฝากถึงพี่น้องประชาชนด้วย
ค่ะ